ขอเชิญร่วมพิธียกต้นฉัตรยอดเจดีย์ศรีมงคลเขตมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ณ วัดนาใหญ่ ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา มีกำหนดการดังนี้ วันที่ 9 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569 ปฏิบัติธรรมอบรมสมถวิปัสสนากรรมฐาน ร่วมบำเพ็ญบุญ บำเพ็ญกุศลต่างๆ เช่น ปิดทองพระ บูชาต้นฉัตรยอดเจดีย์ศรีมงคลเขต ผูกผ้ามงคล อนุโมทนา ทอดผ้าป่าสามัคคี ปิดทองพระประธาน บูชาหลวงพ่อสำเร็จ ไข่เป็ด100 ใบ พวงมาลัย100 พวง ถวายสังฆทาน และสอยช่อกระประพฤกษ์ชิงของรางวัลมากมาย วันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 ตรงกับแรม 12 ค่ำเดือน 3 เวลา 7:19 น.ประกอบพิธีเปิดงาน เวลา 14 นาฬิกาแห่ต้นฉัตรยอดเจดีย์ศรีมงคลเขตรอบหมู่บ้านนาใหญ่ เวลา 19:19 น.ประกอบพิธีอัญเชิญต้นฉัตรขึ้นประดิษฐานบนยอดเจดีย์ศรีมงคลเขต จากนั้น ท่านจะได้พบกับความยิ่งใหญ่มโหฬารในรอบปี กับมหกรรมคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำวงใหญ่คณะระเบียบวาทศิลป์
ลูกกราบวิงวอนพระธาตุคำแก่นช่วยดลใจแฟนลูกหน่อยได้ไหมได้เงินค่าดองแล้วจะกลับไปปู่ย่าช่วยให้ลูกมีหนทางเพราะว่าลูกเทีย
ต้นตำรับลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่น
ละขอ เอาผู้ เนื้อผู้เลิศลา จิตริยาบุญธรรม
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องของแฟนๆหมอลำนำผลงานใหม่ๆมาฝากแฟนๆมากมายยังไม่พอท่านจะได้หัวเราะจนงอหายกับตลกของระเบียบวาทศิลป์
ข้างบนน่ะคนจ้างฮะ โอ้นึกว่าบัตร 700ได้นั่ง
นำนักร้องนักรำฉากไฟแสงสีดนตรีพร้อมฝากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำจนล้นเวทีณบริเวณวัดนาใหญ่พลาดไม่ได้ลืมไม่ดีต้องงานประจำปีและพิธีอัญเชิญต้นฉัตรประดิษฐานบนยอดเจดีย์ศรีมงคลเขตพลาดไม่ได้ลืมไม่ดีต้องงานพิธีอัญเชิญต้นฉัตรยอดเจดีย์ศรีมงคลเขตวัดนาใหญ่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 ร่วมบำเพ็ญบุญ บำเพ็ญกุศล ทอดผ้าป่าสามัคคี ปิดทองพระ บูชาหลวงพ่อสำเร็จ ไข่เป็ด 100 ใบ พวงมาลัย 100 พวง ผูกผ้ามงคล ถวายสังฆทาน สอยช่อกัลปพฤกษ์ ชิงรางวัลมากมาย กลางคืน ชมคอนเสิร์ตลูกทุ่ง หมอลำวงใหญ่คณะระเบียบวาทะศิลป์ รายได้สมทบทุนสร้างมหาเจดีย์ศรีมงคลเขต และบูรณปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุ ณ วัดนาใหญ่ ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา อย่าลืม อย่าพลาด บำเพ็ญบุญ บำเพ็ญกุศลให้สนุก ได้กุศลแรง ต้องงานประจำปี และพิธีอัญเชิญยอดฉัตรเจดีย์ศรีมงคลเขต วัดนาใหญ่ ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ในวันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 อย่าลืมไปร่วมบำเพ็ญบุญ บำเพ็ญกุศลกันหลายๆ เด้อ สิบอกให้
เป็นหยังให้เป็นไปทน เป็นหยังให้เป็นไปทน ใจยาบ่ในกายมองมน เกิดเป็นคนเฮาต้องคิดได้ บ่ได้นั่นสิบ่ควร อย่าไปเล่ร่อน ตั้งใจให้ใหม่ คนมีหัวใจสิลองแล้ว